ไปเซฟไม่ได้เอากัน
ตาย
ยังกันนะ
ไม่มีโอกาสชนะคนเลยเนี่ยเนาะ
หมากว่าดีๆเหลือขาตัวเดียว กินได้เสมอเปล่า
คนเหนือดวงนี่หว่า
ไป
จะแพ้พลิกตลอดเลย
ได้แต่หมากขา
เดี๋ยวจะมาหาขาละ
อืม
บ่มีดอกทิกดีๆแบบใส่สมองบ่มี มีแต่โกงกับ
เล่นกับพี่แหลมไม่ต้องใช้สมอง
เข้าไปไปยัง
จอขาขาอย่างเดียว
เอาแหลกเลยเด้อพ่อใหญ่ แหลกวะ
ต้องถิ่มไป
เออเอาไปเนี่ยยาเออเอารถมุนปุ้ยอ่ะ
มุนปุ้ย
โอ้
เอา
เอาไปโอ้
เขาตาไหน
โอ้ขา
ออกมาออกไปไหนออกไปไหน
เอาตายแล้ว
มาได้
หมากเดียวเลย
ไป
ไปทางไหนไปทางไหนทางนั้นกินเหรอเดินล้มเนี่ยเอาแม่ไปง่วงขึ้นไปมังกรง่วงขึ้นไปมังกร ย่านแล้ว กู้ว่าตัววะ เอา
ขามึงนี่
เอามาเนี่ย
เอา
เอา
ไอ้ไหนเดี๋ยว
ไปใส่
ไปไหน
ไปใส่ไปใส่
กินข้อมึง เดี๋ยว
เดี๋ยวขอยางขอยาง
ขาแล้วกูกิน
หาขาเดี๋ยวหาขาคอยต้องยาง
หาขาแล้วกูกินด้วย
แม่นหาขาแล้วคอยต้องยาง
เนื้อดวงนี่โอ้ยมือเนี่ยจะมือเนี่ยน่ะโอ้
ว่าแล้วเดี๋ยวนี้พี่เสือต้องเดินแน่ๆเดินนี่หลี
เดี๋ยว
ฟังคาถาแล้วฟังคาถาแล้ว
เอาแล้ว เบียดนะ
กิน
เมื่อยัง
กินมึงเหนียว ไปเข้าฮอตหรอกบัว
มาดีมาดีมันยังกักสองปานนี่เพื่อนยานดอก ปล่อยเพิ่นไป กักสองปานนี่
แม่น มันสิไปใส่
ไม่รู้ล่ะ ไปใส่ มันไปตามทางของมัน มันไปตามทางของมัน
ยังไงเป็นตัววะ
บ่ต่อแล้วที่บ่ต่อเขาฮอดยัง
เขากิน
ข้อมึงนี่เขาฮอตสองเอาเขาแม่เขา
เออเอาไหม
เขาอีก
เขา เอาไป
เขาฮอตสอง
เอาอีก
ขังมันไว้หนีที่ไปใส่วะ
เอาก่อน
เอาไป
ออกมาออกมา
มาออกมาเลย
ออกมาเลย
นี่เดินได้ซ้ำนี่แหละ มาหนี
เอาตายเสร็จ ยิงสองพ่อใหญ่
ฮะ
ยิงสอง
ยิงสองน้องไหล
เอ้า เขาคือยิงให้นั่น
เอาแม่
มานี่อยู่พี่บ่แม่นเด้อ
อยู่พี่เด้ โอ้ใส่มาเก่งเลยน่ะ
ยิงแล้วว่ามันสิแพ้สิ
จับตาคู่ดีไว้กัน
ฮ
อตเลย
ฮอตได้เนี่ยฮอตได้เนี่ยง่ายกันเลยเอา เป็นไหน
เอากันเอากันคิดดอกเอากันคิดดอก โอ้
โอ้
ก็เตียนกิน
ย
ก็เตียนกินด้วย
โอ้ยก็มาบอกเลยว่าก็บอกอยู่เลย
บอก
ทุกคนอยู่โอ้ยไปยี่แหละ
เดี๋ยวขออย่าง
อันนี้เนี่ยงึกงึกกลางงึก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 อะไรเป็นหยังวะ
เป็นไหน
เตียนกินด้วยกินเลย
เอากันกินออกกันดิอาจารย์มานะ
อาจารย์นี่กระจายจะขาดแล้ว
นั่นเนี่ยเอากันกินออกกันนะ
อีกคนนึงก็ตาลายว่ะทีนี้ อีกคนนึงก็จอบอยู่กินกูบ่มันกินขาขา
ขาสั่นหมดเลยละ
ไปเดี๋ยวเขา
ได้ซ้ำที่ยังเป็นพัชนะเขาดอกจันเสือ
มันไปใส่น่ะ
พัชนะไปยี่แหลมไปยี่เล็กพัชนะเสมออย่างดีอ่ะ
เล่นยังไงให้เสมอพี่เหลี่ยม
กิน
เบียร์ซ้ำ
ไม่โดนหักขา
ย่างกิน เอา
เอากันกินออกกันกินมันว่า
จับพอดอะไร ย่างนี้สิ มายังก่อนนั่นน่ะ
หลุดเดียวโรนัลโดรู้จักเหรอ
ไปใส่เลย
หมุนมากหมุนมากพี่ หมุนขึ้นมาสูงๆกันนะมึงเอากินกันนะ
มายังมาพี่นั่นนั่น นั่นดีพี่เลยดิ
โอเค โอเค โอเค
หมุนไปหาละ
เดี๋ยวเอากินเนี่ยเอากินทั้งขวาไป วิ่งขวาไป
เนี่ย
หัวพี่เดี๋ยวเขากินเออนั่นแหละเออกากไว้ นั่นแหละ
บูจ้างอ่ะเรียบร้อยบาทเนี่ยบ่แพ้ดอก
โอ้บ่แพ้ดอกว่าที่เนี่ย
นี่มันต้องอาจารย์มาดนี่วะ เอาบาทขาดได้มากว่ะ
ไรกินอย่างเดียวเต็มตะคอน
กินน้ำหอดดิบ่ล่ะ
กิน
ไปแล้วรวดไปแล้วรวด
เขากินมันจะเป็นยังไง
โอ้ยจับกินเลย
จับกินเลยวะ
เขากินเลย
ใจเย็นๆรวดอย่าหิวไปยัง ไม่หิวไม่หิวเออ
จับกินอะไรเขาเกียอะไรเขาเบิด
แสดงว่าตาที่แล้ว
เออ
โอ้โห
เดินจังหวัดอยู่นี่แล้วอ่ะ เดินไปเดินมามันก็เดิน
โอ้ยไม่ได้ไงเปิดเนี่ยไม่กินเนี่ย
บ่เปิดบ่เปิด
เปิดเปิด
บ่เปิดเท่า
เปิดไปไหนไม่ได้ดอกเปิดไปไหนไม่ได้
ทรมาน
เออเดี๋ยวเราไปไหนจับกินแล้วตัวทั้งมุมเบียร์
บัวกันมาอยู่เดียว
เอามา
อะไรกินทีละตัว
เอาเกียร์แล้ว
อะไรของพวกมัน
โอ้ยทรมานดีว่ะ เอา ยอมไป
มาหนีครับกู
ยอมไปบ่เหมือนยอมไปเอ้า
โอ้ย
เบิดเราเลย
กินสอง
กินสองน้องไหล
กินสอง
กินสองมาเลยเนาะ
เออ
ยิงรอดไหม
รถ
อืม
เข้าไป
เข้าแล้วแม่ เข้าแล้วมันบ่
เฮ้ยทำไม55วะ
ทำอะไรไม่ได้อย่างงี้
โอ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ออกมาอยากกินอะไรกินเนี่ย
กินผิดหรือเปล่าเนี่ย
ออกมาถือซาบ
จับนิ้วจับนิ้วจับนิ้ว
คนเงียบนะปั๊บ
ยังไงก็ได้เปรียบมากเนี่ย ยับเบิ่งเอาไม่ใช่เปิดยินไม่ใช่เปิดยิงสองเปิดบ่แม่นเปิดนี่นะ
เปิด
เปิดแล้ว กินสอง นานเอา4-3มาชนะบ่ปวดโว้เลยเว้ย นี่ มันจะขาแล้ว
ขา
หมุนมาหมุนมาเออ
ไปขอดีกว่า
ไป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 มันได้สองตัวนี่ก็ชนะแล้วฮอดสองตัวเนี่ย
ตอนที่แล้วยังแพ้เลย
สอง
เฮ้ยมือยัง
อย่า
ไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวไว้แท้ว่ะมือนี่โอ้มันสียิงสองนี่เป็นบ่ไปอุดไปดีก่อนนี่ครับ เข้าไปแล้ว
โอ้
เอา
เออ
คือว่าเปิดให้
เขารถ
ของพันรถวะ
เขารถ
คือว่าเปิดออกให้ไล่ของทางตรงรถ
คอมันว่า
จับกินเลย จับกินฮอนเลย จับกินฮอนเลย
โอ้ยแลกกูละตัวเนี่ยไปยังเขาก็กินบุญใน
กินมันรถเป็นอย่างนี้
กินได้ล่ะ
กินของคอมันนี่เอา
บัว
บัว
เอามาอุดไปดิ
เดี๋ยวรอกินฮอนเลย
กินตัวใดก็ได้ดอก
ตัวใดก็ได้
บูเออ
สอง
กินตัวเดียวนี่
ต่อยออกเยอะ
เสมอว่ะ
เสมอได้ยังไงเอาไปว่างไว้หันน่ะ
เอา
นั่นไหนอะวะนั่น
โอ้ยเขาบอกว่างดีๆเลย
เอาเขาว่างดีเลยว่างจนว่างตับเลยเนี่ยจะถอยสกิดมันเจ๋งเลยแม่
โอ้ยอยากว่า
ตาก็หอมนะ
ตาเข้าพอไหม
เสมอป่ะวัน
ปล่อยไว้แม่มือ
โอ้ยไปจนตับเต็มที่เลย ไปจนคนถอยโตเลย
ได้สมัครจริงๆเลย
เจ้าแลนไปยังคุณเอาเจ้าแลนไปยัง
บอกว่าเต้นต้องฮอตเนี่ยจบแล้ว